ด้วยนะ
ฮะ
ฟังทีหลัง
นมย่างใช่ไหมคะ
ขยับเอากันเด้อ
นมหนู
ไอ้นมย่างอะไร
นมย่างค่ะนมย่าง
ฮะอะไร
นมย่างไม่ได้นะ
ขยับขยับเอากันเด้อ
อะไรยัง
ขยับเอากัน
ขยับเอากัน
เอา
ขยับเอากันแน่เพิ่นบอก
บ่ขยับเอากันบ่ได้ติ
อืม
อะไรเบียร์พูดอย่ากำกวงเบียร์
ก็ขยับเอากันไง
เบียร์เอื้อยไปซื้อเสื้อมางามงามเลยเนี่ยบ่บ่มีคนชมค่อยบ้างเลยบอก
โอ้โห โอ้โหเสียไหม
นี่แต่ว่าได้ของจะ
เออเสื้อไหม
ใส่ย่ำนะ
ได้เสียใหม่เสียใหม่
นะ
อาบแน่น้ำแล้วนะ
ตอนไปก็เสื้อลายไง
บ่อาบ
อืม
บ่อาบ
อีกหน่อย
นี่อันอันอันนี้กินกับแจ่วน่ะแซ่บเอ้ย
อีกหน่อยเมื่อข่อยสิไปคูณเลขน้ำเจ้าอันละ
อัน
ทา
เอาแป้ง
เอาเอา
แป้งเลย
ท่า
เรียกแล้วเอาแล้ว
เอามาแล้วมา
เอาแล้ว มันมา
ว่ามันคือ
แล้ว
แล้ว
คือคือเป็นทหารเก่าๆใช่ไหมที่นี่
เออฮะ บ่อย่าไปทักมันมันขี้เหร่
ตัวมันกระรุดกระรุดไหม
ตาสัง
เออ
เออมัน
มันเป็น
มันมีเลย
ขี้เหร่
ตาทาง
นี่คนมันไหม
เบียร์อย่าไปชมมันชมมันเดี๋ยวมันไม่บาย
จะสร้าง
นะ
ต้องเหมือนเด็กมันเป็นขี้เหร่
อืม
ต้องไม่ชมต้องไม่ชม
อุบาท
ขี้เหร่
มันอุบาท
มันตาสัง
ไม่สวย
มันเป็นตาชังไม่สวย
อิสลิง
อีสลิง
หน้ามันบึกตุ่นไหม
แต่ดิ้ง
เออมันมาแล้วนู่นมันสลิง
มันจะไปโวยวายแล้วนะ
ถ้าดื้อก็ก็ซื้อก็ซื้อกระเป๋าวันนั้นกระเป๋าที่เจ้าจับเข้ามาเจ้าซื้อเด้
นะมันขึ้นมาแล้วบัดนี้นะ
ต่อไปเจ้าเตรียมซื้อกระเป๋าเหมือนค่อยเลย
เอาเอาเอา ฮะอยู่ซ้ายโอ้มันจะขึ้นมันจะขึ้นมันจะขึ้น
โอ้โห
ขึ้นไม่ได้หรอก
โอ้มันจะขึ้นมันจะ
เฮ้ย
อุ้ย
ขึ้นเฮ้ย
ไม่เหมือนโมจิเลย
เบียร์ มันจะขึ้น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอออยากจะขึ้นด้วย
โมจิเขาโมจิเขาซิงมาเนี่ย
ก็ มันอยู่ในร่างนี่เนาะเออเขา
โมจิเข้าสิง
โกกิโกกิ
สงสัย
โกกิ
เขาอยู่ในร่าง
มาลูก
มันชื่อ
โปรเกต
นี้
โกกิโกกิ
มาแล้ว
โกกิ
โกกิ
โอ
โกกิ้เอ้ยโกกิอย่าดื้อลูกโกกิ
ย มันขึ้นมาแล้ว
โอ้ย
อ่าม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 า
นั่นเสียงเสียงไม่เหมือนผู้หญิงเลยนะ
อ่ะ
มา
เสียงมันเสียงโมจิเลยนะอ้าวอ้าวจับไว้
โอ้ ยอย่าจับอย่างงั้นตัวละสามหมื่น เบี้ยมึงถ่าอย่าอย่า
เฮ้ย อย่าดื้อนะ
ดูหางด่าหาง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 
ต้องขู่ไว้ก่อนไม่
เฮ็ดลูกไปทัวร์ให้
สู้สู้
สู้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 
สูเอาเส้นสิลักเอาเมียเฮียนอยู่เด้ออยากได้
มี
เออ
หมาพันธุ์
สมาชิกใหม่มาแล้ว
อยาก
มันคือ
นะคะ
ได้มากเลยแบบนี้อ่
มันคือตัวกับตอนกรุดกรุ
มันดีนะ
ะ
เรามีสมาชิกใหม่
ดกรุดกรุดไหม
ตัวเขาลุ้น
มาค่ะโอ้โอ้โอ้
สีทำมันโอ้
สิไปใส่เอ้า สิไปใส่ลูก
ตายตาย โอ้ยตายโอ้หาแม่
อ่าเอานอนด้วยเอานอน
โอ้ประตูประตู
หาแม่หาแม่โอ้
เอาติดโอ้
ประตู
อุ้ยดู
หาแม่หาแม่โอ้
ปิดประตูก่อน
เหมือนจะรู้เลยดู
ปิดประตูก่อนนะ
เอาทำไม
โอ้หาแม่หาแม่
มันมันรู้ไหมมามามา
ทำไม พี่นายกับหมาตัวนี้เหมือนแม่ลูกกันเลยเนาะ
กระโดดขึ้นแหม
อืม
หาแม่หาแม่ไป
โมจิ โกกิโก
เอานะ
โกกิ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 อย่าดื้อ
กิ ชุบแป้งทอดไหม
stop stop stop
เอามาเด้อมาเด้อมาเด้
พอดี
มากิน
อ
เลยอ่ะชุบแป้ง
ค่ะพี่เพชรขยับเข้า
โอ้โหนี่
ทอด
มาอีก
เด้อ
มากินข้าวเด้อมากินข้าวเด้อ
ยอดยอดเอาปิ้งปิ้งนมหมู
มาพี่หนูนามา
ไอ้
มาเด้อค่ะมาเด้อ
ปิ้งนมหนู
ไอ้เอาข้าวเขาไว้ให้เขายังเนี่ย
มากินข้าวด้วยจ้า เอฟซี
กินได้กิน
เอฟ ซี มาทานข้าว
ข้าวเม็ด
ป้าคืออยู่ไก่
ข้าวในถุงเขาอะ
อือหือ
ฮะ
อยู่ตั้งว่าไก่
ก็ขยับ
ขนาดอยู่ไก่ระยะประมาณนั้น
บอนายเว้ยมึงบอต้องกินข้าว
แต่ยัง
มาเด้อคนเด้อมาเด้อ
ยังไกลอยู่
นะ
อุ้ย
อุ้ย
เอาจาน
มา
หนู
โอ้ย
ไม่เอานะลูกเอาไปอยู่ในนี้
มาให้พี่เกดมา
เอาเอาไปใส่ตะกร้าก่อน เอาไปข้าวเม็ดให้
ปิดประตูก่อน
เว้ยเฮ้ยอย่า
เขากินก่อน
เฮ้ยอย่าข้าวเม็ดเด้อห้าม
ดื้อนะเว้ย
โอ้ยไม่เขามีข้าวข้าวพิเศษของเขา ไอ้ห้ามกินข้าวเม็ดเด้อเออปิดตู้ไว้ก่อนเร็วๆ
ห้ามข้าวเม็ดเด็ดขาด
อือ
ปิดตู้ปิดตู้
แล้วห้ามให้เลีย
หือ
เอาใส่ตะกร้าไป
มือ
เร็วๆ
เลย
ปิดตู้ปิดตู้ ใส่ตะกร้าไว้ก่อน
อ่าช่วยจุช่วยจุ
กลัวตกเตียงขาหัก
อือหือ
ขอกินปูน
ใส่ก้าใส่ก้า
เดี๋ยวมาไงนะ
ฮะ
หั่นหั่นให้
ใส่ก้าแล้วมาตั้งไว้นี่
ดูได้
น้องจิ้มจำแซ่บมั้ยนี่เหรอ
ใจขม
อือหือ
เป็นจังได
เอากันนะ ไม่ตั้ง เสียงมา
ขอบคุณครับ
อ่ะอ่ะกินข้าวกินข้าวกินข้าว
กินข้าวได้กินข้าว เติมลังทาน
โอ้ย ไหวปะเบียร์
เติมพลัง
เติมพลัง
นี่ยำหอยแครงมันบ่
พี่พี่นุ่นอ่ะอันนั้นอันยังอันยังนั้นอันนั้นยังไม่สุกป่ะ
วันนี้ก็อาจจะคะ อันไหนคะ อันนั้น
อันบักบก
หมักบุกไหม
บัว
ยังไปคั่วก่อน
ผมพอ กินไปสองหน่วยไหม
โอ้
บึ้มบั่มเลย
กินไปสองหน่วยไหม ยังไม่ทันไรเลยนะพี่
เป็นยังไง
เป็นไง
ลูกขึ้นกับปูน
หนึ่ง
โอ้
โอ้ย
มาสั่งว่ะ
โอ้น้ำจิ้มมันสุดยอดมากวันนี้
เดี๋ยวไปกินข้าวครับ
วันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มรสจัด
ใครทำ
เบียร์ทำตำตำรอ
บอก บอกแซ่บเลย เกซี่ทำ
อ้าวเหรอ
บ่
ค่อยรู้
เหรอ
ไม่สิบ่ได้เฮ็ด
วันนี้เราอาจจะทานข้าวดึกนะคะ
พี่มองข้ามแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เฮ็ดปลาทำอะไรเนี่ย
อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะ
เดี๋ยวอยู่นั่นก่อนอยู่นั่นก่อน
บ่นอะไรลูก
มันเด็กน้อย
เอ้ย
เขาจะออกมาเขาจะออกมา
เอ้ยเดี๋ยวก็ใจขาด
ถ้าอยู่ในตะกร้าไม่เป็นไรหรอก
ไม่ไม่ ค่อยอิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาค่อยอิ่มไม่เยอะ
เออเออ
กำลังติดคนเนี่ยกำลังเหงา
เอา
ใช่
ใช่เขาเหงา
เออประมาณนั้น ไปไปไปกินข้าวก่อนกินข้าว
อันนี้กินเขาลูกด้วย
อ่ะพี่หนูนาข้าวเหนียวเลยนะ
ค่ะพี่เพชรขอบคุณมากค่ะ
ก็ใจ
วันนี้ไม่ได้กินข้าวกันเลย
อืม
อืม
มาอ่ะ ช้อนส้อมจิ้ม
อืม แต่เราเลย
โอ้โหจุดิบๆเลย
อืมให้ส่วน ให้เหลือสอบกัน
อร่อยเด้
กระจุกระจุ
นี่ยังไงครับ อ๋อเอาไปลูกไปเอาลูก
ไปล้างมือ
บาบามา
ให้ค่อยไปเอาถ้าอิ่มแล้ว
ดูมันหน่อยดิ
ถ้าอิ่มแล้วได้ง่าย
อยู่แล้วบอก
ถ้ากินนานแล้ว
กินข้าวก่อนพี่นัทเดี๋ยวค่อยไป
โอกาสมันมันร้องไห้
เอา พับเปิดขึ้นมานั่งกินข้าวกันอยู่พะนอ
<laughs>
ดีแม่ถอด
ไม่วันนี้วันพิเศษไง
ร้องไห้แล้ว
สวัสดีค่ะขอบคุณ
วันนี้วันเป็นวันพิเศษก็เลยแบบกินข้าวก่อน
อ้าว
ใช่ค่ะ
ลองหน่อยสามเพลงไหม
อืม
เมื่อย นักร้องเมื่อย
แกที่ลองดูเอาหันเอาหันมันอะที่
เขากิน
ลอง
ผูกไว้
ข้าวแล้วเขาจะมาหาคน
ลองได้สามเพลงก็หยุด
อ๋อกินแล้วบอก
อืม
มันยอมกินแล้วบอก
ลองได้สามเพลงก็หยุด
นักร้องเมื่อย
บ่
มาทานข้าวนะคะ นักร้องเมื่อยค่ะ
โอ้นมย่างหากินยากเด้อ
ใช
อืม่
มันไม่ค่อยมี
มันเป็นของแสบเลย
ใช่
แพ้ความเลย
ของแซ่บและแพง
นมย่าง
โลละสามร้อยเบียร์
อืม
พูดแล้ว
อ่ะ
คุณใดจะเอาตะเกียบไหม
นี่ช้อนอันนี้ก็มี ผู้ใดเอาช้อนมามาไม่ครบ
ลืม
ข้าวแล้วคนเด้อมา
คน
เอ็มบาวนะ
เด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ลืมลืมเอิญเบ้านกว่าสั่นโอ้มันดึกแล้วเนาะ
พี่นกลงไลฟ์พี่นกไม่ไลฟ์มันเนี่ย
พี่นกไม่ไลฟ์
มันนอนระเวนเนี่ย
พี่นกบอกเหนื่อย
พี่นกเหนื่อย
ให้ ให้ เอฟ ซี ไปตามเลยเด้อ
อืมถ้าพี่นกยังยังไม่นอนก็ตามพี่นกมาทานกันด้วยกันนะคะ
อืมมาเด้อมาเด้อถ้าพี่นกยังไม่นอนอ่ะ
วันนี้ทานข้าวดึกนะคะไปรับสมาชิกใหม่
บ้านใส่ทอง
อืม
บ้านสามสลึง
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมมันอยู่กับคนไอ้
อืมถ้าชอบอยู่กับคน
อืมเขาชอบอยู่กับคน
หมอบอกว่าเจ็ดวันเนี่ย เตรียมทำใจอย่าไปชมมันว่าสวยนะชมมันว่าขี้เหร่
อ่า
ผู้หายเอ้ย สวยผู้หาย
เจ็ดวันเอาไหม
แหละ
เขายังตื่นเต้นอยู่
แหละ
อืม
ต้องต้องเบาๆกับเขาเขาต้อง gentle เขายังเด็กเขา
อ๋อ
เด็กน้อย
เขาเหมือนเด็กอ่อนอะ
พรุ่งนี้ก็ยังให้เจอพี่หมันโถมาได้
เจอใครก็ไม่ได้
อืม
อยู่ข้างบนบ้านอย่างเดียว
ถ้าอยู่บนบ้าน
โดนเด็กโดนโดนหมาโตยังไม่ได้
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพอเขาหยอกกันน่ะแบบหมาโตมตะปบไง
สวัสดีค่ะ มาทานข้าวกันค่ะคุณกิ๊กแคทมาทานข้าวค่ะ
ตัวเล็กๆอ่ะ ไส้ไหลเลย
อยู่กับคนไม่ร้องอ่ะ
ใช่ลูก
อืม
มันอยู่กับคน
อืม
เขาชอบอยู่กับคน
คือเขาเขากำลังตื่นเต้นอยู่ค่ะเขาตกใจกับที่ใหม่
อืมมากิน
โอ้จริง
สวัสดีค่ะ
คือเฮานี่นะน้องเดียว
สวัสดีค่ะสวัสดีซีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะเวลา
เขากับนางใกล้ไก่กันเนาะ
กับก่อนอยู่กลางบันนังติดกำแพงพุ่นนะ
อ่าเนี่ยอ่าเนี่ย ดูเนี่ย
เอายื้อเอากันได้อยื้อกันเด้อ
มะเขือน้อย
มาได้ค่ะกินข้าว
เดียวกันอีกแล้ว
อร่อยค่ะมา วันนี้บรรยากาศอบอุ่นค่ะ
มะเขือน้อย
อยู่กับพี่แกพี่เงียบกิ๊บเลย
ทำไรกันหนูนาหิว วันนี้มีนมย่างค่ะ
สามทุ่ม
นมหนูย่าง
หมักโดย น้องเบียร์นะคะ
อร่อย
กินยากนี่ตำทะเลเนาะ คนแล้วเหรอพี่นะ
คนละ
คนยัง
คนละ เอฟ ซี มันทำค่อย
หืม
ค่อยอุตส่าห์เอาเอาเผ็ดน้อยๆ เอาไว้ข้างๆ
อ้าวโอ้น้องขอโทษ
ว่าทันแล้ว
ยังยังบ่ได้คนเด้
อ่า
ว่าทันแล้ว
บ่ได้คน
พ้นไปแล้ว
คนนิดนึง
โอ้ย
ดูยังไงก็เหมือนผู้ชาย
ค่อยตายอีกแล้วปากมึง
เย่นะผมกินเพชรนะ คือแกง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 ใต้เผ็ดเผ็ดไหม
ว่ามันเผ็ดคนละอย่างเลย
อ๋อ
อันนี้เผ็ดทะลุโลกเลย คุยกับเคซี่รู้เรื่องไหมอ่ะ
เขารู้
ไม่ออกไปนะลูกมันออกไปไม่ได้นะ
อะไรโอเค
เจ้ที่ข้างล่างหมา
เพราะว่าพี่นัทซื้ออาหารมาให้เขาอยู่แล้ว
คนรู้
ใช่อืม
อาหารสำหรับเขาอะ
คุยกับหมอเรียบร้อยแล้ว เจรจากับหมอแล้ว เบลร้านนั้นที่เราไปกันนั่นแหละ
น้องโกกิน้อง
หึ
เอฟซี
โกกิ
เอฟซี
ลูกสาวพี่เพชรคนไหน
เพชร
ผู้ผู้หญิงป่ะ
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิง
โอ้ พอดีเลย กำลังโทรเลย
คนยาวมาก โอเค
ภาพผู้ยาวเด้อน้องเด็กอยู่
มา
เออนั่งไปนั่งมาเริ่มร้อนเลย
สวัสดี เอฟ ซีค่ะ
เสื้อนี่มันหนา
เอา
สวัสดีสองร้อยสี่สิบสองท่านนะคะ
นะเนาะ
อุ่นเนาะ
เคซี่น้องชื่อเคน้องชื่อเคซี่ค่ะ
อุ่น ให้หนูซื้อเสื้อหนาวมาให้ไอ้
<coughs> น้องชื่อเคซี่พนะ
น้องชื่อเคซี่
น้องเคซี่ไม่ทานข้าวหรอคะทานอิ่มแล้วค่ะ
มันสีอะไรยังมองมันไม่ออกต้องดูมันกลางวัน
ทานอิ่มแล้วนะคะ
สีเหมือน
สีเทา
เหมือนแรคคูนอะ
เห็นเหมือนละคุณ
สีขมันท่อนประมาณนั้น
ทานอิ่ม
เหมือน
หมอขอ
แล้วเด้
หมี
อน้องเคซี่ทานข้าวอิ่ม
ไอ้ ร้านหมอหมาขออ่ะขอซื้อต่อนะ
ว่า
อืม
พอดีพี่เพชรผัดกะเพรา
ทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ
สักหน่อยไหม
หรือมันนม
มีนมอยู่
มีโน่ลืมอยู่นะ
สวัสดีสามร้อยหกสิบสี่ท่านนะคะสวัสดีค่ะ น้องหมาน่ารักค่ะ
นมนมกับลิ้นป่ะ
วันนี้ไม่เคยป้อนน้องสักที
ดูแลให้ดีๆนะคะดูแลให้ดีๆค่ะ
ขอหนึ่ง
วันนี้จะป้อนน้องชายสักหน่อย
เราเอาน้ำจิ้มไปตรงกลาง ไก่
อันนี้ป้อนน้องชายเด้อ
ฮะ ของเบียร์เหรอ
ใช่
ว่าย
เจ้าบทต้องลองฮะ
อืม
โอ้
นักร้องอิ่มยัง
อันนี้ป้อนน้องชายเด้อ
โอ้ย <laughs> อย่าพา เอาดิไป
เอา
เอาดีเนาะ
เอา
เอาอีนี่นะ
ดีๆ
อ้าม
เอา
เอาเร็วเร็ว
โอ้โห โอ้ตอนไงนะเอา
มันจะกินยาเนี่ย
เอามาแบบ
เอาเอา
อ้าม
อือหือ
เป็นไง
เป็นจังไหน
เป็นไง เอาสูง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 
เส้นหนักเส้นหนัก
เป็นไง
เส้นหนัก
อร่อยบ่
อืม
เส้น
อืมเดี๋ยวพี่เพชรกินตามเด้อ
อืม
เดี๋ยวจะหาว่าลำเอียง
อืม
อืม
เดี๋ยวลำเอียง
โอ้ขมกลมกลมมาเลย
ใช่ นี่เห็นป่ะเนี่ย
ขม
โอ้โห
อ่ะ
กลมกล่อม
กินตามเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ
อือหือ
อืม
มา
อือหือ
นะ
อร่อย โอ้
จะติดตามตลอดนะคะขอบพระคุณ
ขาดอีกคน
หืม
ขาดอีกคน
ค่ะ
เอ้ยเอ้ยไอ้
เคซี่นอนตรงไหนเคซี่นอนข้างล่างนะคะ
เอ้ยน้องนายอยากกินไหม
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องจัดเอง
เฉลยเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะน่า
เขา
พี่เพชร
จะนอนบนระเบียง
กินเอง
รู้
นี่แหละใช่ค่ะ
ใช่
เอาพี่เพชรไม่กินน่ะ
นอนบนระเบียงนอนข้างล่างนี่แหละค่ะพี่ซาร่านอนได้หมดเนาะ
กินมาแล้วเด้บางหันเลย
โอ้ยหมดแค่นี้บอนม
มาตอกบัตรให้แล้วนะคะพี่พิมพ์ชนกค่ะ
นี่ กำลังหั่นกำลังหั่น
บอเนี่ยที่ย่างละ
น่ะ
เคซี่นอนไหนเคซี่นอนข้างล่างค่ะพี่บิ๊กกี้โบทนะคะรัก
ออกมาที
เดี๋ยวไม่มีใช้
เคซี่ขอบคุณค่ะพยายามอ่านเม้นต์
ไฟก็มีเหรอ
เดี๋ยวไม่มีใช้
นะจ๊ะ ค่ะพี่ซาร่าค่ะอ่านแล้วค่ะ
เขาโอนมือ
ข้าวต้องไปอุ่นใหม่
อุ่นนะ
โอ้เผ็ดมากเลย
ค่ะ
เด็ด
คุณซาร่ากดให้แล้วนะคะ อยากเห็นน้องนี่ค่ะเห็นน้องนะคะ อยากเห็นน้องเนาะ
มากกว่า
ที่ในข้าวซองแม็กกี้นะคะ
เคซี่เล่นกับน้องอยู่
ใช่
กดให้แล้วนะคะ
ไม่งั้น
น้องอยู่กับ
พี่ซัน
ไม่สงบ
พี่แค่ที่เงียบเด้อ
เจ คริสเตียน
เงียบกิ๊บเลย
ต้องพูดเบา
หน้าน้องนะคะ
ใช่
ผู้หญิงก็จริงแต่ว่า
เขาไม่ชอบเสียงดัง
ผู้หญิงก็จริงแต่หน้าเหมือนผู้ชายนะคะ
ๆห้ามขู่ ห้ามตี
ผู้หญิงก็จริงแต่หน้าเหมือนผู้ชาย
น้องยังเด็ก
อืม
จริง ๆ นะคะหน้าเหมือนผู้ชาย
ได้ยินไหมเบียร์
เรียบร้อยแล้วบัดนี้
มาก หน้าเหมือนลิง
กำ
อย่าคู่
โอรังอุตัง
ข้อตะที่แหลกเลย
ไว้เลย อือหือ
โดนเป็นดอกแรกแล้วบัง
สวัสดีสามร้อยสามสิบหกท่านนะคะ
ป๊าดสามร้อยสามสิบหกท่าน
เราคุยโทรศัพท์ครั้งหนึ่งจำได้บอก
ฮอตได้เลย
ข้าวข้าวซอยแม็กกี้เราโทรคุยกับเขาครั้งหนึ่งจำได้จำได้ค่ะแม่ไปไปลูกไม่ไป แม่หาลูกบอลให้นะ ไม่ไปลูกไปตัว
เดี๋ยวค่อยซื้อลูกบอล
ไปเราไปอยู่ที่อื่นมันได้กลิ่นนะคะน้องเขาได้กลิ่นอาหารน้องก็หนีจากพระเข้าก่อน
อืม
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 อุ้ยเขาพาน้องไปไหนนั่น
อืม
มีจากพาเข้านะ
เขาคุยกันหูเรื่องเนี่ย
ใช่พี่พี่แค่พี่แกรักหมา
หนีจากพาเข้าอ่ะ
แกรักแกรักแล้ว
มีแล้วนะ